มา มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน มาสุดท้ายท้ายสุด ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ขอเป็น Japanese food เด้อนะ ซาซิมิแซลมอนพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้มีเลยนี่นะครับ นี่วาซาบิกับนะโชยุ แล้วก็ข้าวผัดกระเทียม สไตล์ญี่ปุ่นครับ อันนี้ก็มีนี่ครับ สาหร่าย มากินกันครับ Xin chào, Hai anh cùng nhau. My friend from around the world come to join with me. Today I have sashimi salmon with fried rice, garlic fried rice. Okay, let's start. ขอมื้อนี้ญี่ปุ่นเนี่ย ขอโชจูจักหน้อยหนึ่งพี่น้อง มา การแรก มา ขอ หอม ฟินมาก ขอเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง โอ้ ติดกัน แซลมอน คล้ายๆ เมี่ยง คล้ายๆ เมี่ยงอะครับ นี่ อันนี้วาซาบิ เอาแบบนี้เลยพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดราดไปเลย มาเด้อ มาเด้อครับพี่น้องเด้อ มา นี่ ทั้งไกลทั้งไกลครับ มากินนำกันเด้อพี่น้อง พาสเล่ ข้าวผัด หอม สุดยอด สุดเท่านั้น เอาอย่างนี้เลย เข้ากันพี่น้อง สุดยอด สุดเท่านั้น มา ฟินมาก สาหร่ายกรอบๆ <laughs> นี่แหละ วาซาบิ ใส่เลย มา แซ่บมาก แซ่บสุดๆ พี่น้อง ว้าว สลัดอยู่นี่ครับ อ่ะ ลองสลัด นี่ แซลมอน ชิ้นใหญ่ๆ เลยพี่น้อง อย่างนี้เลย วาซาบิ สุดยอดเลยพี่น้อง วาซาบินี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดไป มา มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน ว้าว วาซาบิ อ๋อ สุดยอด อร่อย อร่อยมาก นี่ ดูวาซาบิจุ่มนี้ มา โชยุ มาพี่น้อง ขึ้นจมูก หอม นุ่ม แซ่บหลายพี่น้อง สุดยอด มา สองชิ้นไปโลด ปึ๊บ มา อันนี้สองชิ้นนี้สิเอาไว้เพื่อเพิ่นกินนำครับพี่น้อง เผื่อแผ่กันเนาะ แล้วเป็นหยังคือกินบ่เบิด เผื่อคนอื่นด้วยครับ คนอยู่เบื้องหลังเพิ่นอยากกินนำอยู่เด้ มาพี่น้อง วันนี้ได้โชยุ แซ่บ อันนี้สองชิ้นผมจะไว้ครับ อ่ะ เหลือสองชิ้นสุดท้าย อ่ะ ใช้มือเลย โอ้ แซ่บพี่น้อง ลองซื้อมาเฮ็ดกินเด้อครับ สุดยอดเลย ห่อสาหร่าย วาซาบิ มาสุดท้ายท้ายสุด สองชิ้นนี้ไว้ โอ้ สุดยอดของวาซาบิ อันนี้มาตรงๆ มาจากญี่ปุ่นเลยพี่น้อง วาซาบิผงเนี่ยครับ เป็นผงแล้วครับ มานั่น มาเอา มาปรุงเอา <coughs> ปรุงบ่เป็นก็บ่ขึ้นนะครับเด้อ ต้องปรุง มาสุดท้ายท้ายสุด สุดยอด บวกสุดท้าย Prost.
โอ้ย แซ่บสุดยอดพี่น้อง ถูกใจหลาย อ่ะ มื้อนี้ผมขอสำเนียงพี่น้องเด้อ มื้อหน้าผมจะหาเมนูใหม่แซ่บๆ มาให้กินให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ <laughs>